ทางอันนายจ้อยเพิ่นโจมขี้แห่ยังบ่ลุกกินนี่เนาะ
เราบ่ยอมเมื่อเด้
เราบ่ยอมเมื่อยังคิดฮอดอยู่ห้องอยู่บ่จัก
เอาไอ้เอาย่อยมาที่ขายรถให้นี่เอา
เครื่องเราได้เอาเบิดแล้ว
เอาเครื่องของให้
เอานะแม่งกระโตกกระตานะ
นี่
ลุกแล้วไหม
เราโจมรอบสองเลยนี่
ไปเนี่ย
นี่เด้
มันเมื่อบ่ได้ได้เฮาบ่แม่นตำรวจ
มันบ่แม่นแนวมัดไดเนี่ยน่ะนะ
ยืนยังวะห่วยเอา
โอ้ยโจมลุกกันยังเรายังบ่นั่น
เอานั่นเลยบ่เลยนี่
โจมแบบนี้เลย
เอาแบบนี้เลยขนาดไปขายประตูรอ
เฮ้ย
ยังอยู่นี่
ว่าปวดขี้ปวดเหนียว เป็นไปได้บ่เอา
มันเป็นไปได้มันเป็นเลยบ่
ไปเข้าห้องน้ำก่อนชนะ
เนี่ย
นั่นเลย
ให้เราเข้าห้องน้ำก่อนนะจอย
ว่าละไข่รถแล้วหั่นล่ะ
เอ้ยหมดเอาว่าอีหลีเจ้าบ่อยากเมื่อบ่
เออ
บ่อยากเมื่อก็เบ้าเนาะ
เอาจากเจือกันว่าบ่จากเมื่อได้คอยก็สิ
บ่ไอ้จอยเฮ็ดจังได
บังคับกันบ่ได้แล้วตัวนี้
เรา เราบ่ทันจากเมื่อตอนนี้
หรือว่ามือใหม่หรือว่าจั่งใด
แนวนั้นได
บ่แม่น
ตัวตัวเพิ่นบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้อากาศเจ้านะ
ตั้งบ่ ตั้งบ่แม่นแนวเนาะอันเอ้ยหมดเนาะถ่ายแนวหนึงแล้วไปตัดใช้แนวหนึงเนาะ
อ่ะ
อ๋อประตูลมพัด
อย่าได้บัดนี้เนาะต้องถ่ายแล้วล่ะตัดใช้แบบความจริง
ความคิดความเครียด เอ้ยหมดก็ออกมาเบิดแม่นบ่
โอ้เอ้ยหมดมีความเครียดเนาะเด้
อ่ะความเครียดแต่ลังคลิปมาถ่ายแบบว่ามาเว่ากันก่อนตกลงกันก่อนอิหยังสิ
แม่น
ที่ปะ
เจ้าอยากดังบ่
อาบอยู่ว่าน้ำน่ะ
สิสิเอาอยู่ว่าน้ำน่ะ
ฮะ อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำเดี๋ยวเราสิเอารถไปฝากไปฝากไว้เลยเราจะไปเอาอันเงินเติมน้ำมันเนี่ย
ปลาไว้นี่ก็ได้นะตู่
แต่เอ้ยหมดบ่มีเนาะ
บ่กล้าป้าแล้ว
ปลาเรือปลา
เออเฮา
เอ้ยหมดบ่มีแบบว่าเงินค่าเติมน้ำมันแล้วก็อิหยังสิเพราะว่าสิไปหาเอื้อยเนาะหาพ่อหาแม่มาถ่ายเพิ่นนะแบบว่า
ไว้เรือจิตอ่องเลยก็ได้นะ ปลาเรือจิตอ่องก็ได้ก็ได้
ผู้ใหญ่เพิ่นเห็นแน่
อืมอืมอืมเดี๋ยวจะไปเอาเงินเติมน้ำมันก่อน
หลังคลิปนี่อิหยังที่ถูกต้องบ่เจ้ายังมาถ่ายทำอิหยังบ่เออขึ้นแล้วนี่แหละมื้อนี้ก็นัดมามื้อนั้นก็นัดมา
มีแต่ว่าอาบน้ำแล้วเด้อจังหน่อยเขาโทรน้ำน่ะออกไปชูเฮาอยู่พุ่นเด้ออาบน้ำให้มันแล้วเด้อ
โดย อันนี้อันเออมันเดี๋ยวไปขอสุบเดี๋ยวสุบก่อนเนาะ
ชุบ
อาบน้ำ ไปอาบ
อาบน้ำก่อนแล้วยังชุบ
ไปอาบน้ำเลย สูบอย่าสูบแล้วจึงอาบน้ำก็ได้
สิเมื่อบ้านไม่เท่า นึกว่าสิเมื่อบ้านพุ่นนะดงบางแนวพุ่นนะ เมื่อบ้านไม่เท่าเนาะไอ้จอย โอ้ยังเมื่อหาอัน
เดี๋ยวหมดขอขอโทษขอไป
พ่อแม่พี่น้องทาง
เพราะว่าหมดสิไปซุบไปซุบก่อน
ทางเมีย
อืมอืมอาบน้ำพร้อมเด้อ
ว่าอาบก็เมื่ออาบห้องเอื้อยแต่ว่าบ่ต้องถ่ายข่าวออกไปดอกเพราะว่าเพื่อนเอื้อยมีบ่ทุก
เก็บเอาเด้อเอ้ยหมดเครื่องจำเป็นส่วนตัวของเจ้าอะนะ เครื่องส่วนตัวนะ ไปบ่จ้อยไปหาช่อยเมียตัวใดควรเก็บเอาบ่เก็บเอาไปแล้วคันเราบ่อาบก็ได้ มันช่วยเด้อมันบ่ได้ใกล้ปานใด
สิบสิบโมงเลยเนาะสิบเอ็ดโมงแล้วตอนหน่อยสิบโมงเลยตอนนี้ก็ดี
เพื่อกลับเบิ่งตัวใดควรเอาก็เอาบ่ควรเอาก็ปะไว้ก่อน
แม่นแล้ว
เนาะ
แม่นแล้ว
แม่นแม่น
มาถ่ายเองนะน้องก็บอกว่าล้างคลิปเนี่ย
สูบยานะบ่ให้หลังคลิปบ่
นี่นี่
เออเออหลังคลิปหลังคลิปไผสิถ่ายคนสูบยาถ่ายเอาไอ้จ้อยดีกว่า
เนาะ
น้อยจ้อยเก็บเครื่องไอ้จ้อยเฮ้ยให้ไอ้จ้อยเก็บเครื่องก่อนกูมึงพอได้จ้อยเอ้ย
มุ่งกับกูอีก
เออเจอเลยเมื่อหลายมื้อเนาะ
สิกู้จังไหนเอ้ยมีมีเบิดทุกสิ่งอย่าง
ข้อยรู้สึกว่าเจ้าน่ะ เคยเป็นคนดีที่ผ่านมาแล้ว
โดย
บ่อยากให้
เป็นคนในนี้เนาะ
เป็นคนบ่ดีข้อยนะ เพราะว่า FC ก็หลายคนเบิ่งเอื้อยหมด
โดย
เบิ่งเจ้านะว่าเป็นคนดีที่ผ่านมา
โดย
หากมาบ่ดีสองสามมื้อมานี่
โดย
เจ้าสิปล่อยให้สิ่งนี้มาทำลายชีวิตเจ้าบ่ผู้ใหญ่เพิ่นกำลังฮักแพงหลาย
ก็ถามเขา
ถามพี่ช้างล่ะเราบ่ได้เป็นเจ้าได้เป็นเดี๋ยวนี้
ถ้าว่า
ไอ้จ้อยเราบ่มีความคิดบ่
บ่คิดว่าสร้างบ่มีเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียอะไรบ่มี
เออ เลี้ยเราเลี้ยงเมียลูก
เครียดผัวแบบนั้นบ่จึงกินเหล้านะ
เราเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียบ่กุ้มบ่ไปนะ
เจ้าสิออกไปหน้าสากข้อยก็ตัดคลิปเจ้าออกไปบ่มีครับผู้ใดแนะนำออกไปนะนั่นนั่นนี่
นี่ข้อยเคยเห็นแต่เก่าเจ้าเจ้าแล่นน้ำเด็กน้อย ลูกลาวนะ
แม่
แล่นตำเลาะตำเลาะ
ได้ส่งเสียบ่ทุกสิ่งทุกอย่างนะแม่นบ่
ไปเผา
ก็เพราะเอื้อยหมด
ไอ้จ้อยก็เราเห็นเป็นแบบนี้แล้วก็อยากให้เมื่อให้ญาติพี่น้องเจ้าอบรมก่อนเนาะ
แม่นแล้ว
บ่อยากให้เป็นต่อไปนะอยู่กันบ่ได้คันเป็นก็ได้ เพราะว่าเราไปขายขนมบ่เบิดซื้อกะตีเราเห็นแล้วก็อุกแล้วแบบนั้น
อุ้มแล้วไปอาบน้ำ
เราบ่อาบบ่อาบยาแล้วเราสิมาอาบอยู่บ้านแม่แล้วหัว
ว่าตอนนี้ก็ขอให้ผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งสิเมื่อหาเอื้อย
อืม
หาพ่อหาแม่เนาะแต่ว่าบ่าวบอสสิช่วยเหลือมาก็กลับไปหาพ่อหาแม่ แล้วก็หาเอื้อย
ข้อยสิช่วยเหลือเมื่อส่งข้อยช่วยได้ เท่าที่ข้อยมี
เจ้าบ่ได้มีแบบคำว่าเมื่อส่งอันนี้ข้อยจะไม่
เมื่อส่งให้พ่อให้แม่เจ้าอันเบิ่งเด้อาการตอนนี้ เจ้าหากินอีกเฮ้ย
ไปไปออกไปแล้วเมื่อขึ้นรถ
เจ้าบ่เมื่อบ่เดี๋ยวนี้
ถ่ายคลิป เจ้าลูกดิ
เก็บเอาเครื่องของตัวใดมันจำเป็นต้องใช้นะเป็นพัดลอกพัดลมนะเก็บขึ้นท้ายรถเตือได้นอนพัดอยู่เพิ่นมันร้อนก็มีเด้
โอ้ยเพื่อนเอ้ยมีเบิด
ถ้าบ่าวเวียงโทรมาก่อนจังหน่อยรับบ่แล้วธุระเดี๋ยวเอาไปสิได้ท่ากันอีกบ่าวคำไผบ่าวคำไผสิเมื่อนำบ่
ครับ
จำครับบ่
ข่อยบ่ได้เมื่อข่อยข่อยสิเมื่อพาเมียไปตลาดข่อยขี่รถจักรมาเด้
ข้อยก็ขี่รถจักรมาคือกัน
เป็น เป็นได้พอลูกแพทย์นะออกมาแล้วบ่
บ่แม่นไปนำบ่จอยบ่จัก
บ่บ่ได้ไปบ่จ้อยไป
เอาโทรศัพท์มา
ตั้งหาก
บ่จอยไปขอโทรหาเพิ่นอยู่รัก35พู้น
ไปกับไผเราผู้เดียวบ่
มีหมู่อยู่เพิ่นบ่บอกเพิ่นย้านข้อยจัก
เป็นย้านเจ้าไปนำบ่
เฮ้ย
บ่ฮู้คือกัน
โทรศัพท์
เออโทรเบิ่งเอื้อยเจ้าเบิ่งดูเอื้อยหมดมันได้โทรศัพท์นะไผสมานะพอลูกแพทย์บ่
พอลูกแฝดสอง
ว่าว่าเตรียมเตรียมสิเมื่อจนสิ11โมงละข้อยเพิ่นแฮ่งมีเวียกอยู่บัดนี้ว่าสิไปบ้านอันสวนทุ่งเนาะแล้วไอ้ลาวเพิ่นบ่มาที่แรกเว้ากันว่าสิให้ลาวเมื่อวานนี้นะ
บ่แม่นเราไปกับบ่จอยบ่จักเสียงปากคือคุ้นๆอยู่ข้อยโทรไปหาบ่จอย Channel
จักว่าเนาะ
บ้านเหรียญชัย
ที่ว่าไปกับบ่าวลาวบ่จ้อย Channel เฮาเนาะ
แม่นแม่นสงสัยอยู่เพิ่นเว้ากันอยู่เมื่อวานนี่เพิ่นคุยกันอยู่ บ้านเหรียญชัยนี่บ่าวบอสเคยไปบ่
บ่แล้ว
ไกลเติบได้บ่าวบอสเอ้ย
โอ้ย
ทำได้หรอ
อย่านะตู้คำไผถามข้อยแบบนั้นนะข้อยบ่เคยไป อยู่ที่ใดบ้านนั้นเรียนไส
ภาคพุ่นแล้ว
นี่บ่อน
ภาคเชจำพรพุ่นบ่คือเห็น
หาเก็บเอาแล้วจ้อยนะเราบ่ได้อาบได้เมียเจ้านะ
คุ้นๆอยู่ เราบ่ได้อาบน้ำได้เราสิมาอาบอยู่บ้านแม่แล้วพุ่นแล้วเราเว้านะเป็นจังได๋ดีเพิ่นคือเห็นมาสองคนเพิ่นคิดเพิ่นว่าคิดฮอดเจ้าอยู่ได้นะ
ฮะ
เพิ่นว่าคิดฮอดบ่บอดอยู่
บ่แพทย์นะขึ้นฮอดข้อยเฮ็ดหยังบ่ได้แม่นเมียก็ได้
แม่น เอ้าหมู่พวกเนาะสิบ่ให้คิดฮอด
มา
ว่าโอ้บ่คิดฮอดกันมันก็สิบ่ได้เดี๋ยวนี้นะ
บ่ได้บ่ได้ข้อยย้านเสีย
อืมเดี๋ยวน้องๆมาต่อกันเลยพี่น้อง
ว่าจะบ่เหรอ
ที่ว่าในได้สัก
บัวเขาว่ามันหอดเวลาสู่นัดไม้กันแล้วอะ ตอนนี้มันสิบโมงแม่นบ่โดยกะแม่หมดก็อยู่ในห้องเนาะตอนนี้
ไปแหละไปแหละลูกแล้วอาบน้ำที่อาบก็อาบ
พอแพทย์ได้สามนาทีหนึ่ง
โดยโดย
แล้วธุระเราบอกตัวเวียง
เขาก็ยังออกข่าวร้ายเจ้า
ตัวเวียงหาไหนตู้เวียงใช้สิบ่อยากออกข่าว
บ่าวเวียงชัยเราบ่อยากออกกล้องบ่
เออ
ไปลูก
มันเรื่องยากเลย
เอ้า
เอ้าไผนี่
พอลูกแผลพอลูกแผล
ไผนี่
เอาลูกแผ่นมาได้เหรอมาได้นี่
ถามเบาลีดู
ฮะเป็นได้คือมามานี่
สบายดีสบายดี
ไปดีเด้อตอบเพิ่นได้แม่
ฮะออกมานำทีมงานนี่แหล้ว
เป็นอะไรคือมาเพิ่นน่ะ
ว่างเวียกบ่
แม่นวางเวียก้ออกมา
โอ คือบ่ได้เห็นลายมือพี่น้อง
คิดฮอดกันอยู่บ่
โอ้ย
ผู้ใดจะขึ้นฮอดบ่แม่นเมียเนาะตัวกับไผ
บ่แหล้วคิดฮอดหน้าฮอดตาหมู่คู่
อย่าหยอกกันอย่าหยอกกัน
ถามไปหมดผู้หนา เราสิพร้อมเมื่อได้เด้เดี๋ยวนี้นะ
อ้าวเราเก็บเครื่องเก็บของแล้วก็กลับก็เมือเนาะหรือว่าเมือสงบสติอารมณ์ก่อน
แม่น
เราเปิดเพลงฟัง เราสิโอวะ
เอ้ามื้อนี้ไปส่งเพิ่นแนวใดกันเนาะ
บ่วัด
ส่งมาแล้ว
มีสัญญาณบ่อยู่พุ่น
อืม
หมดแล้วข่อยอยากนั่งสูง
เป็นไงเรื่องราวนี่คือว่านั่น
ตามเพิ่นเลยเพิ่นมาแต่เช้า
เป็นไดเว้าลิ
ข้อย
เรื่องราวอะนะพอสิเล่าแหน่จักหน่อย
เรื่องราว
ไปเบิ่งเบิ่งไปรถอย่าไปทางใดไปรถ
อืมพอจ้อยเดือดบ่เดี๋ยวนี้
เดือดแห้งเราบอกให้เราอาบน้ำ
อืมเราบ่ยอมอาบน้ำเนาะตอนนี้เดือดแฮงพี่น้องฟังเพลงพร้อมแล้วบ่ยอมอาบน้ำพร้อม
แม่น
เลยเดือด
เสียงไอ้จอยคือดังแห้งได้กี่นี้มีน้องปู่ก่อยว่าเป็นที่ดังข่อยก็เลยแลมาเบิ่งบายดีพ่อน้องแพร
เดือดแฮง
เจอแล้วเดือดแฮงเลย
เราบอกให้เมียอาบน้ำบ่
จักจั่งใดแล้วติ
เมียเราบ่ยอมอาบน้ำเลยเราเราอยากให้เราอาบเนาะพี่เนาะ
เนาะพี่น้องเนาะเนาะซาเล้งเพิ่นก็สิจอดปะไว้นี่คือเก่าเออก็จะเมื่อซาเล้งนี่เฮ็ดจั่งใดพอใจปะไว้นี่เนาะกะว่าสิเมื่อด้นบ่นี่
ยังวะผมบ่ทัน
ก็ยังบ่ทันว่าเนาะมันเสียเด้ปะเมื่อด้นเนาะซาเล้งจอดไว้นี่ล็อกไว้เด้มีโซ่ล็อกมันอันนี้ไว้พี่น้องเนาะรถพ่วง เพราะว่าประตูนี่เพิ่นก็เปิดตลอด
ไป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 
ประตูเป็นห้องแถวพี่น้องเนาะ
วาบก็บ่วาบ
ก็อย่ามันเสียมันหยังเด้เอาล็อกเอาหยังไว้นะใครแน่
จังได้
เราบ่ยอมเมื่อเดี๋ยวนี้
เราบ่ยอมเมื่อออกนะได้
เอ้ยจ้อยแล้วสิอุ้มเลยได้
อยยังโจงที่แห่แล้วบ่ลุกอยู่นี่หั่นน่ะ
เราบ่ยอมมือ
เรายอมเมื่อแล้วนะตู้
ถ้าบ่เห็นหน้าบ่เวียงเราอะ
เออ ถ้าบ่เวียงเข้ามา
ถ้าบ่เวียงเข้ามา
เจ้าอยู่ไสเด้อนี่เออคันฉันมาแว่ไปมาพาเราไป เจ้าก็ขี่จังขี่ไป แล้วถ้าเห็นเจ้าเดี๋ยวนี้
ถ้าบ่เห็นหน้าบ่เวียงแล้วเราบ่ลุกแล้วบ่วัด
เราบ่เชื่อว่าบ่นะ
เราบ่ยอมมือจังวะ
ให้บ่
ให้เจ้านะเข้ามาชวนเอาเราเดี๋ยวนี้นะเราบ่ลุกขนาดถามก็พอจ้อยก็ได้จิตอันนั้นเพียง
เฮ้ยครับบ่จ้อยบอกบ่เวียงนี่
มาชวนเอาแล้วจังไปป้ารถไว้
เพิ่นว่าเพิ่นว่าให้เจ้ามาเลยเพิ่นจะสิขึ้นรถ
วางแล้ววางแล้ว เอาเลย
เราบ่ยอมมือเราบ่ยอมบ่
บ่ยอมเมื่อบ่ยอมเมื่อถ้าบ่เห็นหน้าบ่เวียงเข้ามาบ่เวียงกำลังสิเข้ามาบ่ตอนนี้บ่
เราบ่ยอมบ่ไอ้จอย เราบ่ยอมกลับบ่เลย
ฮะ
เดือดแล้ว
กำลังสิเข้ามาบ่คือว่าจังไดบ่เวียงใส่
ไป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 
อ่า
ไปเมื่อขึ้นรถนะ
บ่ได้ไปสยามแล้วเด้อนี่
ลุก
มันสวยเลย
โอ้ย
สิเมื่อคือบ่เมื่อถามจบเจือบัดนี้
ก็ถ้าเบาเวียงเลย
ทายังละทาอยู่นอกยังเว้าอยู่
ภายนอกก็ต้องมาหับอะกว่าจะได้
นะ
หับยัง
ค่ะ
รถ
รถคอยอยู่ในนี่ค่อยนี่ละหับเจ้าแล้วถ่ายอยู่เนาะเราออกไปพากรถเราไว้อยู่ห้านเอ้ยกึม
เดือดแล้วตอนนี้
เดือนแล้ว
ไปไปขึ้นรถ
เลยสบายดี
คอยจะไปใครให้นี่
บ่าวเวียงเราถ่าอยู่นอกพุทธ
หาเอาได้ไหมสิเอายังก็ได้
ถ่าทางเอ้ยมุดแต่ก็ทางไอ้จอย
ของที่จำเป็นบ่บ่บอส
เข้าไปสู่อยู่พุทธ
เลย
ของใช้จำเป็นนะเนาะ
แม่น
ตอนนี้
เพราะว่ามันขาดเหลือเนาะขาดน้ำมันรถก็บ่มีหยัง
มีข่อยมีแต่มารถข่อยบ่ให้เจ้าออกน้ำดอกตัวนั้นนะมาขึ้นรถรถ
โดย
บ่ได้ให้ออกเพราะกีบเนาะ
โดย
บ่บ่บ่ให้ออกเพราะขีบ
โดย
หรือว่าเจ้าอยากอาบน้ำบ่หรือว่าจะได้หรือว่าบ่ยอมขึ้นรถให้อาบน้ำก็บ่อาบแล้วบ่ยอมขึ้นรถเลยนี่
บ่ขาดเรือดอกน้ำมันนะ ข่อยบ่ให้เจ้าเติมน้ำจักกีบ
บ่มีก็สิเก็บกันใช้เนาะบ่เนาะ
มีผู้เติมให้ตั้งหากอีกล่ะ
โอ้เอาซั่นน่ะ
ได้ยินว่าเวียงชัยเรา
อาๆๆ
อันนี้ก็ยังบ่ฮู้ได้ล่ะ
อา
เว่าเพิ่นบอกเวียงชัยบอกคอยมีผู้เติมน้ำมันให้เอามาส่งให้ได้นะเพิ่นใหญ่เพิ่นนั่นล่ะ
โอ้ผู้ใหญ่เพิ่นถ้าเพิ่
คัน
แม่น
นได้เว้าแล้วเพิ่น
เราบ่ยอมเมื่อมันก็อุ้มขึ้นบ่เป็นแล้วเนาะ
อันนั้น
คันลาวบ่ยอมเมื่อมันก็
บ่ ทางอันนายจ้อยเพิ่นโจมขี้แฮ้ยังบ่ลุกกินนี่เนาะ
เราบ่ยอมเมื่อเดี๋ยว
เราบ่ยอมเมื่อยังคิดฮอดอยู่ห้องอยู่บ่จัก
เอาไว้เอาย่อยมาสิขายรถให้นี่เอา
เครื่องเราได้เอาเบิดแล้ว
เอาเครื่องมันให้ไปลุก
เอานะแม่งกระกระโตกกระตานะ
นี่
ลุกแล้วไหม
เราโจมรอบสองเลยนี่
ไปเนี่ย
มันเมื่อบ่ได้ได้เฮาบ่แม่นตำรวจ
มันแม่นแนวมัดไดเนี่ยนะ
ยืนยังวะห่วย
เอา
โอ้ยโจมลุกก็ยังเรายังบ่นั่น
เอานั่นเลยบ่เดี๋ยวนี้
โจมแบบนี้เลย
เอาแบบนี้เลยทั้งนั้นไปขายประตูรอ
เฮ้ย
ยังอยู่นี่
พอปวดขี้ปวดเหนียวเป็นไปได้บ่เอา
มันเป็นไปได้มันเป็นนี่ปวด
ไปเข้าห้องน้ำก่อนชนะ
เฮีย
นั่นเลย
ให้เราเข้าห้องน้ำก่อนนะจอย
ก่อนละไข่รถแล้วหั่นน่ะ
อื
เอ้ยหมดเอาว่าอีหลีเจ้าบ่อยากเมื่อบ่
เออ
บ่อยากเมื่อก็
เฮ็ดจัง
เรา
เบ้าเนาะ
ไดบัดนี้
จะเจือกันว่าบ่อยากเมื่อได้คอยก็สิ
บ่ไอ้จ้อยเฮ็ดจังได
บังคับกันบ่ได้เด้อตัวนี้
เรา เราบ่ทันจากเมื่อตอนนี้
หรือว่ามือใหม่หรือว่าจั่งใดก็แล้วแต่ความสะดวกของเจ้าเนาะ
โย
เพราะว่าเช่าห้องก็เป็นห้องเราเช่าเอง
แม่นห้องก็ห้องเจ้าเช่าทางทีมงานก็บ่ได้บังคับอิหยังหั้น
แม่น
ใช้ว่าคุยกันแล้วแล้ว
นะ ถ้าว่าเจ้าคุยกันแล้วแล้วก็ว่าไป
ไอ้จอยนี่นะคือว่าคุยกันแล้วแล้ว
คุยแล้วเลยว่าว่าเมื่อเมื่อ
อ่า ถ้าเมื่อก็เก็บเครื่องเก็บของเนาะ
โอ้ คุยกันแล้วแล้วว่าเมื่อ
เด้บ่เวียงมาละ
นั่นเด้
เด้บ่เวียงมาแล้วพี่น้องเอ้ย
เราลุกแล้วได้บัดนี้น่ะ
แนวนั้น เว้ายากนะเว้าน้ำคนขี้เหล้าเว้าแน่นั่นเลย
เออพี่น้องเอ้ย
ฮะ
ว่ามันคนขี้เหล้าเราว่ะ
เว้าน้ำคนขี้เหล้าเว้ายาก
อืม
อ่านดิ
เด้บ่เวียงมาแล้วนะ
เราบ่ ได้ยอมเมื่อได้บ่เวียง
โต
ว่าสิสาวมีหยัง
จักแล้ว
บอกแล้วผู้ชายใจเย็นๆเจ้าน่ะ
เรามันไอ้จอยอุ้มจูงชงเทื่อเรายังบ่ลุก
อยู่กับเจ้าเป็นเท่าไรปีแล้วยังไม่ได้กินฮะมากินนะนี่
บ่ได้กินแล้วบัดมากินบัดเป็นแน่นี่เว้าบ่มีพัง
อืม
นี่
ชวนเรามาชงหน่อยไป
บ่เวียง มาคุยกับเราอยู่เจ้าน่ะเราถ่าแต่เจ้าได้
โอ้เพิ่น เดียวเนาะเพิ่นเป็นผู้เดียวเฮ็ดหยัง
เราบ่ยอมเมื่อ
บ่อยากเมื่อบ่
บ่
ว่าเอาบ่
บ่เมื่อบ่ไปหมด
สบายดีบ่าว
เลย
บ่เวียงมาแล้ว
เวียง
บ่อยากเมื่อ
เราสบายดีแล้วดิ.